สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนมะพร้าวน้ำหอม อีกวันนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มคลองแล้วนะครับ ทุกคลองเลย นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ บนร่องเราก็ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าออกเราจะตัดเฉพาะตรง โคนมะพร้าวนะครับ เพื่อจะ ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ นี่ครับน้ำเต็มทุกคลอง มะพร้าวก็ยังเขียวอยู่นะครับ เราจะใส่ ปุ๋ยทุกหนึ่งเดือนนะครับ เป็นปุ๋ยยูเรีย ผสมสูตรเสมอนะครับ เพื่อบำรุง ลำต้นบำรุงใบให้เขียวนะครับ นี่ครับเป็นคลอง ไส้ไก่ของเรานะครับ น้ำเต็ม ทุกคลองเลยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ ตรงรอบข้างๆ เราก็จะปลูกตะไคร้นะครับ เพื่อ ไว้ยึด หน้าดินไม่ให้พังนะครับ หน้าฝนก็จะมีรากตะไคร้ของตะไคร้นะครับ ไว้ ยึดหน้าดินเพื่อไม่ให้ฝั่ง พัง นะครับ นี่ครับน้ำเต็มทุก ช่องเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้มะพร้าวกำลังงามเลยนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆสวนของเรานะครับ ตะไคร้ใบเขียวเลย นะครับ นี่ น้ำเต็ม ทั้งหมดเลยนะครับ ฝนเพิ่งตก สองสาม วันติดกันนะครับ นี่ อันนี้อีกด้านหนึ่งของสวนนะครับ นี่กล้วยก็เริ่มออก แล้วนะครับ อันนี้เป็นภายใน ร่องนะครับ นี่เราปลูกห่าง ห้าเมตรนะครับ ระยะห่างของต้น โดยปลูกกล้วยแซม ตรงกลางนะครับ หลังจากกล้วยออกแล้วนะครับ เราก็จะตัดกล้วยออกนะครับ เพื่อปลูกฝรั่ง ทดแทนกล้วยนี่นะครับ ฝรั่ง เราก็จะเปลี่ยนเป็นฝรั่ง นะครับ ฝรั่งเนี่ยปลูกได้สองเดือนแล้วนะครับ เริ่มกำลังแตก ใบค่อนข้างที่จะ งามแล้วนะครับ แต่มะพร้าวยังเขียวสวย อยู่เลยนะครับ นี่ครับฝรั่ง ฝรั่งสองเดือนนะครับ เริ่มแตกแล้ว ได้ฝนใหม่นะครับ ตัดหญ้าออก ค่อนข้างสวยงามร่มรื่นเลยนะครับ สวน น้ำเต็มคลอง สวนเราอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ กำลังขึ้นสวยงาม ทุกต้นเลยนะครับ นี่ สวยงามมาก ทุกต้นเลยนะครับ ไม่มีต้นแทบจะไม่มีเสียหายเลยนะครับมะพร้าว ได้ผลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่มีตายเลยนะครับ เป็นมะพร้าว น้ำหอมพันเตี้ยนะครับ บ้านแพ้ว ตอนนี้ก็ หนึ่งปีก็อีกสองเดือนแล้วนะครับ อายุของมะพร้าวส่วนฝรั่งเราปลูกได้แค่ สองเดือนนะครับ นี่บรรยากาศในสวนสวยงาม มากเลยนะครับ ลมเย็นสบายฝากกดติดตามด้วยนะครับ